จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าฉันแอบเข้าบ้านคุณยายแกรนนี่ตอนตี 3แต่กลับต้องเจอคุณยายกินเนื้อคน ฉันต้องหาทางออกจากบ้านนี้ให้ได้ ถึงจะรอดจากวันนี้ไปได้ โอเค
เฮ้ย
เรารีบเอาเห็ดให้คุณยายดีกว่าเนี่ย
เร็ว
ได้มาเยอะเลยเนี่ย
ใช่เหรอผมได้มานิดเดียวเองอะได้มา5 อันเองอะ
8 นี่ เราต้อง12อันรวมกัน ไปไปขับเข้าบ้าน
ใช่เหรอเออ
ยายกลับมาแล้วอะ
ยาย
โอ้ยบอส อะไรอะ
เฮ้ยยาย ทำอะไรอะมีเลือดด้วย
เฮ้ย
อืม
พี่
อืมอืมอื
เฮ้ย ยายเป็นอะไรอะ
ม อร่อยจริงๆเลยนะเนี่ย
เฮ้ย
คนสมัยนี้อืม
อะไรอะ
ยายทำอะไรอยู่บนโต๊ะอะ
ของหวาน
นั่นเลือดเหรอ
เออใช่
อืม
เฮ้ยยายไปนู่น
เฮ้ย ยายไปไหนแล้วอะเฮ้ยมันเลือดเนี่ยบอสมันเลือด
ยายเดินไปนู่น เฮ้ยทำไมเฮ้ยเลือดอะไรอะ
เลือดอะไรไม่รู้เฮ้ย
ยายระวังระวังถอยมาถอยมา
หนูๆ
ฮะโอ้ย
มากันแล้วเหรอจ๊ะ งั้นก็อย่าได้ออกไปอีกเลยนะจ๊ะ
โอ้ย
เฮ้ย
เอ้ยยาย
ยายเป็นอะไรอะ
กันประตูอะเอ้ยเอ้ยแอบ
เออ
เฮ้ย
แอบเอาก่อนแอบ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 
อืมฉันได้กลิ่นพวกเธอนะยะ
โอ้ย
ไปทางนู้น
กลิ่นของมนุษย์ ตรงนี้หรือเปล่า
เอ้ยทำไมยายเปลี่ยนไปขนาดนี้ยายเป็นอะไรอะถือมีดด้วยอะ
อืม เออ
ไปห้องเราก่อนพี่เร็ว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 
เดี๋ยวรีบขึ้นกลับห้องแล้วก่อนโอ้ย เมื่อกี้อะไรอะบอสทำ
อะไรอะ นั่นดิทำไมยายมีเลือดมีอะไรเต็มเลยมีถือมีดด้วย
ใช่ทำไม ยายหน้าตาแปลกไปอะตาก็แดงอะ
เออเฮ้ยยายเขาจะขึ้นมาไหมเนี่ย
อืม
ตอนก่อนหน้านี้ยังดีๆอยู่เลยยังใช้เรา
อืม
เฮ้ยเฮ้ย
ไปเก็บเห็ดอยู่เลยยายมาเหรอ
เหมือนจะเดินขึ้นบันไดมาพี่
เฮ้ยเสียงเท้าเสียงเท้า
แอบแอบแอบ
อืม
แอบแอบใต้
แอบแอบ
อืม
เตียงแอบใต้เตียง
เร็ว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 
หนูอยู่ในห้องกันหรือเปล่า
เฮ้ย
เฮ้ย
มาไหมเนี่ยโอ้ยแอบแอบ
มาแล้วมา
ปิดไฟ
เอ๊ะ อื
โอ้ย
ม หรือว่าอยู่ในตู้เอ๊ะ
โอ้
ไม่มี
ดีนะเนี่ยไม่แอบในตู้
อืม ยายรู้นะว่าหนูอยู่ในบ้านมาให้ยายกินดีกว่านะหนู
เฮ้ย
ยายเขาจะกินเราเหรอ
ยาย ยายกินคนเหรอยายเราเป็นอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะสิโอ้
เฮ้ย
ยเฮ้ย เหมือนเสียงยายจะเดินกลับมานะเนี่ยอย่าบอสอย่าเพิ่งออก
ใช่ไงประตูเปิดพี่
อ่ะเฮ้ยอีหมูหนูจะไปไหนลูก
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะเสียงอะไรอะ
หมูไหนอะ
อ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยน้อง
เฮ้ยหมู
มาให้ยายกินดีกว่านะมา
หมู เอ้ยเอ้ยอ้าวน้องหมูตาย
เฮ้ย เออหมูตาย
อืม
เอ้ย
อื
อุ๊ยยายเอาเนื้อ
มอร่อย
เฮ้ยยายกินเนื้อ
หมูกิน
จริงๆ
สดๆเลยอะอีซอยจุ
อื
เฮ้ยยายกินจุ
เออ
ม
ไปแล้ว
อีหนูทั้งสองอยู่ไหนลูกมาให้ยายกิ
เฮ้ยอยู่ หน้าประตู
ไปยังอ่ะไปยัง
น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้
ยายเราเป็นอะไรเนี่ย
ย นั่นน่ะดิยายฆ่าหมูแล้วมีเลือดเต็มไปหมดเลยอะ
เฮ้ย ยายอยู่ด้านล่างเหรอใช่ๆยายอยู่ด้านล่างพี่
ลงมาแล้วเหรอ
เออแล้วเราทำไงดีเนี่ย
เออนั่นน่ะดิ
เออ เราจะออกบ้านยังไงอะเออมันมีไม้ปิดอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
เราต้องหาอะไรงัดไม้หน้าบ้านมันน่ะ
อ๋ออันนี้ไหมไอ้ชะแลงอะชะแลง
เออ ชะแลงชะแลงบ้านเรามีเหรออยู่ตรงไหนอะ
มีนะใช่ใช่จำได้อยู่อ่ะเอออยู่ไหนวะลืมแล้วอ่ะเฮ้ยเฮ้ยยายมา
เออ เฮ้ยยายยาย
ยายมา
ยายไม่เห็นไม่เห็นยายตาไม่ค่อยดีเท่าไร
เออ
เออ
ชนะอยู่ไหนอะบอส
ถ้าไม่ลงรถก็หลังบ้านอะ
หลังบ้านเหรองั้น
ลองไปดูหลังเฮ้ย
โหโอ้ย หลังบ้านฉันต้องลงไปข้างล่างดิรีบไปดีกว่า
ทางนี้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 
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยบอสหน้าต่างมันแตกอยู่อะไปดีกว่าไปไป
เออเฮ้ยทำไมตรงนี้ก็ เออไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เออตรงไหนอะ
นี่ นี่บ้านแถวนี้ปะเอ้ย
ไหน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 
นี่ไงแฉลงแฉลงเจอแล้ว
หนูอยู่ไหนกัน
เก็บเลยเก็บ
โอ้ยเสียงคุณยายมา
จ๊ะ
ยายอยู่ไหนยายอยู่ไหนเดี๋ยวผมดูให้ผมดูให้ตรงนี้ไม่มี
เคลียร์นะเคลียร์นะ
เออขวาไม่มี
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ซ้ายขวาเคลียร์ไปไปไปงัดอุ้ย
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
เหมือนนี่เสียงประตูเปิดประตูอะอยู่ข้าง
เฮ้ยยาย
หนู
บนเหรอ
ยายยาย
หนูอยู่
ยายอ้วน
ไหนไหนไหน
ไหน
เฮ้ย
ยายได้กินเนื้อคน
ระวังระวังนะ
เฮ้ย
อืม
บอสบอสยายไปแล้วบอสระวังนะ
อยู่ข้างนอกเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยยายยายยายคิดว่าอยู่ข้างนอกพี่เปิดเปิดเปิดมามานี่มานี่
โอเคโอเคโอเค
คุณเร็วคุณเร็วคุณเลย
งั้นโอเคได้แล้ว
เฮ้ยเออแต่เราออกไม่ได้เราต้องหากุญแจพี่
เออว่ะทำยังไงดีอะ
อ่ะ
เราเจอกุญแจยังไงอะ
ไม่รู้เหมือนกันเนี่ย
หนูทำอะไรกันอยู่ลูก
เฮ้ย
เอ
ยาย
อยายยา
ยาย โอ๊ยพี่อันโอ๊ย
อ๋อเจ็บอ่ะเมื่อกี้โดนอะไร
อ่ะ
โอ๊ยยายทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ โอ้ยยาย
พวกหนู รอก่อนนะจ้าไม่ต้องห่วงเดี๋ยวหนูจะตามหมูตัวนั้นไปแน่นอน
เฮ้ย
เฮ้ยหมู
โอ้
วันนี้หนูหนูทั้งสองจะต้องเป็นอาหารมื้อดึกเดี๋ยวรออีกสักครู่เพื่อนๆยายกำลังจะมาดินเนอร์นะลูก
เออ
เฮ้ยเอ๊ย
เอาออกไม่ได้ด้วยโอ้ย
ยาย เฮ้ยเฮ้ย
เออ
เฮ้ยยาย
อุ๊ยยายไปแล้วอ้าว
ออกไม่ได้อ่ะติดอ่ะเจ็บไหมเนี่ยโอ้ยระวัง
โอ๊ยเจ็บโอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโคตรแหลมเลยอะเดี๋ยวแล้วเราจะออกไงอะ
แล้วเราจะทำยังไงเนี่ย
เออเดี๋ยวพี
เอ้ยบอสบอส่
มี crowbar อยู่เปล่า
มียายไม่รู้ใช่ไหมเรามีอ่ะ
เฮ้ยคุณเลยไอ้นี่ไงนี่ไง
ยายไปแล้วใช่ไหมโอเค
ไปแล้วไปแล้ว
เฮ้ยโอเค ได้แล้ว
ฮึเข้าไปเร็ว
ไปไปไป ใครมีอะไรด้วยอ่ะ
โอ๊ยโอ๊ยพี่อัน
เอ้ย
เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอะ
เอ้ยมาอยู่ห้องไหนเนี่ยอุ้ย
อุ๊ยมีลาวาด้วยพี่
โอ้ย มีเลือดมีลาวาเต็มไปหมดเลยบอสทำยังไงเนี่ยเอ้ยอุ้ยร้อนร้อนร้อน
อุ๊ยระวังนะ โอ้โฮอุ๊ยมีเลือดด้วยเออ
เฮ้ยเราต้องกระโดดไปเหรอเฮ้ย
ใช่พี่อือระวังระวังระวัง
โอ้ยแล้วข้างหน้ามัน
อุ๊ยเลือดเต็มเลยเลือดใครเนี่ย
จะพาเราไปไหนอ่ะเอ้ย
ไม่รู้พี่ลาวาเต็มเลยอะระวังระวังพี่ระวังร่วงระวังร่วง
แล้วทำไมในบ้านของคุณยายมีอะไรแบบนี้อยู่ในบ้านด้วยอ่ะ
เออ
โอ้ย
อุ๊ยลาวา
ไม่ชอบเลยกระโดด
โดดขึ้นมามามาพี่มา
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าร่วงเออตรงนี้มันต้องไต่กำแพงไปอะ
เฮ้ย เฮ้ย บอสไปก่อนแล้วโชว์ให้ดูหน่อยอ่ะโห
ฮึบ ฮึบ
โอ้ยเก่งจังเลยอ่ะเฮ้ย
ฮึบ นี่ไงมามาพี่มา
เฮ้ยไปด้วยฮึบฮึบ
ฮึบ
ฮึบอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่พี่ลงมาลงมาลงมา
โอ้ยโอ้ย โอ้ยเกือบตก เฮ้ยโอเค
โอเคเดี๋ยวทางนี้ไปไงอะ
ตรงนี้ไปทางไหนต่ออ่ะต้องปีนกำแพงขึ้นไปเหรอ
เอ่ออ๋อต้อง ไม่ต้องลงไปด้านล่างพี่
อ๋อ ค่อยๆถ่ายลงไปใช่ปะเอาบอส
ชืบ ฮึบโอ๊ย เออลงลงลงมาใหม่ลงลงมาใหม่
ฮึบฮึบ
ปึ๊บเดินมา
เออโอเค
ชึบโอ้โอเคพี่
อุ้ยเมื่อกี้โดนอะไรด้วยอ่ะ
ทางนี้ฟึบทางนี้ทางนี้
โอ้ลาวาพุ่ง
โอ้โฮ
ฮึบ
ระวังระวังระวังพี่เออเกาะมา
ฮึบ ฮึบโอเค
เฮ้ยพี่
โอ้ยมันมีกล่องอะไรอยู่ตรงนั้นด้วยบอสบอส
ฮึบ เฮ้ยเออกล่องอะไรอะ มาตามมาตามมาตามมาฟ
เออ เฮ้ยึ
บถึงแล้ว
ขึ้นข้างบนแล้วก็โดดตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ฮึบ
ถึงพี่เร็วๆมามาเร็ว
เฮ้ยกุญแจบ้าน
เฮ้ยเฮ้ยกุญแจบ้าน เฮ้ยเราเจอกุญแจบ้านเลย
บอสเก็บไปเลย งั้นเรารีบออกแล้วใช่ไหมไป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 รีบกลับกันเถอะ
เออ มาเร็ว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 ออกบ้านเร็ว
ข้างล่างมีอุโมงค์เลยด้วยอ่ะเฮ้ยทำไมมีอ้าย
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยพี่เออ
โอ้ยบอสอยู่ไหนโอ้ยทำไมเราตกมาตรงไหนเนี่ย
อุ๊ย เฮ้ยเรามาตรงไหนเฮ้ยเฮ้ยอ๋อออกได้พี่ตรงนี้เรา
เฮ้ย เฮ้ย ตรงนี้เหรอ
ลงได้ด้วย
ลงไปนะ
ปึ๊บ
เฮ้ย
เฮ้ยห้องน้ำห้องน้ำ
โอเค
ปิด
เหมือนเมื่อกี้ได้ยินเสียงคุณยายเลยอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะไรเฮ้ยเดี๋ยว
อ ยายได้กลิ่นหนูหนู
แอบแอบแอบเข้าแอบ อุ้ยบอสตรงนั้นไม่เนียนเลย
อืม อืมแอบอยู่ใน ที่อาบน้ำหรือเปล่าเนี่ยหนู
โอ้ยบอส
อืม
บอสไปไหนอ่ะ
อืมไม่มี
โอ้คุณยายก็อยู่ในห้องอีกโอ้ย
กลิ่นมนุษย์อยู่แถวนี้
โอ้ยคุณยายน่ากลัวจังเลยแล้วบอสจะเป็นอะไรไหมเนี่ย
อืม อื มอย่าให้เจอ
วิ่งออกไปคนเดียวไปดูบอสดีกว่าบอส
มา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 พี่มามามาอยู่นี่อยู่นี่
บอสไปไหนแล้วอ่ะอุ้ย <laughs> เมื่อกี้วิ่งออกไปขนาดนั้นเลยเหรอ
เอ่อ เราจะออกจากบ้านได้พี่แต่คือเราเปิดไม่ได้เพราะว่าถ้าสมมุติเราเปิดอะเสียงประตูบ้านจะดังมาก
เออใช่ใช่เสียงประตูบ้านมันยิ่งดังๆอยู่ยายก็รู้แน่นอนอ่ะ
เออแล้ว ดังมากใช่แล้ว อุ๊ยตรงนี้มีเนื้อเน่าเต็มเลยอะ
อี เฮ้ยเอ้ยยายยาย
เฮ้ยแต่ถ้าวิธีการที่เราจะทำให้ยายนอนหรืออะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะได้ออกจากบ้านอะ ยายนอนคงเป็นไปไม่ได้หรอกมั้งตาแดงอย่างเงี้ย
เออใช่
เรา
ทำให้สลบเลยไหม
เออเรามีปืนเราสามารถทำปืนอัดอากาศได้ไหมที่แบบยิงให้ยายล้มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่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 ฉันเคยดูโดเรมอนอยู่อ่ะมันมีปืนอัดอากาศอ่ะ
ใช่เออเดี๋ยว
เราน่าจะค้ามันได้นะเราหาของทำเนี่ย
มาๆๆอันนี้ห้องยายห้องยายห้องยาย
ห้องยายมีอะไรบ้างอ่ะ
เออนั่นสิ ตรงนั้นมีรูปด้วยอันนี้มีอะไรเนี่ย
เอ้ย มีอะไรหรอ คืออะไรอ่ะ
ตรงนี้มีรูป
ไหนไหนไหน
เอ่อ
เฮ้ยเฮ้ยเสียงยาย
เฮ้ยๆ เฮ้ยๆเข้ามาได้ด้วยพี่
อุ้ยยายเข้าห้องมา เฮ้ยยายมาแล้วยายมาแล้วเข้ามา
เข้ามา
อืม
เฮ้ย
ได้กลิ่นอยู่แถวๆนี้นะ อืมอย่าให้เจอ
เฮ้ยไปดีกว่าไม่อยู่แล้ว
มาเร็วมาเร็วมาอยู่ด้านล่างเร็ว
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้ห้องอะไรอะเหมือนเป็นห้องลับของยายเลย
จริงเหรอมัน
เฮ้ยเออไม่
ข้างในมีอะไรปะ
มีอะไรเลยในเนี้ย
ตอนนี้น่าจะแอบยายได้นะเนี่ยโอเค
เดี๋ยว ลิ้นชักมีอะไรไหมเนี่ย
ไม่มีอ่ะ
เออ ไม่มีอะไรเลยของ
เราต้องใช้อะไรในการทำไอ้ปืนบ้างอ่ะ
เออถ้าผมจำไม่ผิดมันใช้แท่งเหล็กอะแต่
แท่งเหล็กเหรอ
เออแต่กระสุนยังไม่รู้อะสิ
โอ้ยที่นี่มันที่ไหนอ่ะโอ้ย
อืม
อันนี้มันห้องใต้ดินนี่นะ
เฮ้ยนี่ไงห้องใต้ดิน เออเราเปิดกล่องเปิดกล่องมีของอะไรพอใช้ได้ไหม
เอ้ย กล่อง เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ เสียงยายเปิดประตู
เฮ้ยตรงนี้มีทางอ๋อแต่ตรงนี้มันล็อกไว้เราออกไม่ได้ไปๆๆลงๆเฮ้ย
โอ้ยประตู ออกไม่ได้ โอ้ยตรงนี้มีเหล็ก
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ใช่เอาหมด
ไหน เฮ้ยเก็บๆๆเนี่ยนี่ๆอยู่ผม20 กว่าอัน
เก็บเหล็กไว้นะเก็บ เออ โอเคได้มาทานแล้ว
เอ่อแต่ เนี่ยมีทางลงด้านล่างด้วยพี่แต่มันต้องเหมือนจะต้องใช้กุญแจเปิดห้องใต้ดินอะ
อ๋อ แล้วกุญแจห้องใต้ดินจะเอาจากไหนอะเนี่ยคุณยายเขาน่าจะเก็บไว้ปะ
เอ่อ นั่นสเอ่อเราลองไปดูห้องข้างบนไหมเหมือนผมเห็นห้องที่มันมีอะไรอยู่อะ
ได้ได้ เอ้ยบอสเราขึ้นไปทางนี้ได้เลยนี่
เออๆๆใช่ๆพี่ไปๆ
ใช่ใช่เดี๋ยวฉันใช้โคบางัดแต่ว่าไม่รู้คุณยายจะอยู่ไหมอะ
งัดๆๆๆๆ
โอ้ เฮ้ยบอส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 
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วพี่ขึ้นมาขึ้นมาเร็วๆๆๆๆวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
ไปไหนอะ เฮ้ยรอด้วยอะ
เราไปชั้นใต้หลังคาเลยไปๆๆๆๆ
อุ้ย โอเค อยู่ปิด
โอ้โฮ เออเนี่ยๆห้องเนี้ยที่ผมเห็นน่ะเราจะไปยังไงอะ
อ๋อนี่ไงใช่จำ trapdoor ที่เราเจอแล้วว่าคุณยายได้ป่ะเราต้องเอา
มันมีกล่องด้านในอะ
trapdoor มาเนี่ย
เออเนาะใช่ๆๆแต่
เอามาแปะไปแล้วเราขุดไปได้
ด้านในมีกรงเหล็กอะเราจะทำยังไงทำลายมัน
เหมือน crowbar จะงัดกรงเหล็กไม่ได้ด้วยดีทำยังไงดีอะ
ไม่น่าได้ใช่เพราะ crowbar มันงัดได้แต่ไม้เราลองไปดูชั้นล่างก่อนไหมเผื่อมันมีอะไรเรา
ได้เดี๋ยวหาที่แบบ
ดูไม่ครบเลย
ที่ทำลายกรงเหล็กมาก่อน
ใช่ๆๆๆเฮ้ยเดี๋ยวเราแวะเอา trapdoor ก่อนไหน
ใช่
trapdoor อยู่ไหน
นี่
นี่ไงปึ๊บ
เอายัง
2อัน
เฮ้ยยายมา
แปะปึ๊บ
บอส แอบใต้เตียง
ยายอยู่ไหนยายจะเข้ามาไหมอะ
อืม
เฮ้ยเสียงยายกำลังเดินมาบอส
เฮ้ย
โกรธ
อุ้ย
อุ๊ยๆยายทำลายประตูทิ้งเลย
หิว เริ่มหิวแล้วโกรธ
เออยายหิวแล้วพี่
แกอยู่ไหน
เดี๋ยวจะไปก่อนนะบอส
เร็วเพื่อนไปเลยไม่อยู่แล้วเฮ้ยมันมีห้องด้านล่างห้องหนึ่งที่เรายังไม่ได้ดูพี่
โอ เค ห้องไหน
เนี่ยห้องเนี้ย
อ๋อห้องใต้บันไดเหรอ
เนี่ยห้อง
เข้าไปดูดิ
ปึ๊บ เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยที่ขุดเอามาเลย
เก็บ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 ไปเลย
นี่
เออเดี๋ยวเราไปห้องใต้หลังคาเลยก็ได้พี่ไป
โอเค ได้
เออไปเร็ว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 
ยายไปไหนเนี่ย
ยายหายไปแล้ว
เฮ้ยบอสตรงนี้มีอะไรด้วยอ่ะ โอ้ยฉันขอทำแก้วแตกบอส
โอ๊ย
เฮ้ยวิ่ง
ยายยายยาย
เฮ้ยยายมาเฮ้ยบอสวิ่งก่อน
อีพวกหนู จะหนียายไปไหนลูก
เฮ้ย เฮ้ย แอบตรงนี้แล้วกัน
เออ มาให้ยาย
ยายอยู่ไหน
กินใครตะโกน อืมอีหนูตะโกนเหรอลูก อืมอยู่ไหนนะ
บอสขโมยบอส
พี่อันพี่ไปทำแก้วแตกทำไม
โอ้ย ขอโทษนึกว่าอะไรวางอยู่แตกเลยเฮ้ย
นี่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 ปึ๊บนี่ไงเราลองร่วงพี่
เฮ้ยตรงนี้ดูเห็นเมื่อกี้เห็นบอสยิงตรงนี้ด้วยให้ขุดเลยนะ
เอามา
ฮึบ
เออเออ
ฮึบ
ไหนไหนลองมันมีเฮ้ยกุญแจเปิดห้องใต้ดิน
นี่ไง เฮ้ยเราแสดงว่าเราเข้าไปห้องนั้นได้แล้วดิไป
ไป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  อุ๊ยโอ้โฮ
ระวังยายนะระวังยาย
เมื่อกี้แก้วแตกยายเดินมาไล่เลยอะ
เออ แต่ชวนว่ายายหูดีใช่ไหม
โอ้ดีมาก
ใช่เพราะนั้นฉันเอาพวกแก้วอะไรพวกนี้ไปล่อก็ได้
เออได้ๆๆพี่ได้
โอ๊ย แต่ยายไปไหนแล้วอะ
ไปไปไปเราเออนั่นสิ
ปึ๊บ
เอาไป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 ห้องใต้เฮ้ยยายอยู่ข้างบนพี่ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
เฮ้ยยาย ปิดเลยปิด
ปิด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 เร็วเร็วเร็ว
เฮ้ยนี่ กันไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย
นี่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 เปิดประตูเปิดห้องใต้ดินมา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 
เฮ้ยไปเร็วไปเร็วรีบไปก่อนบอสเร็ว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 เฮ้ยแอบบอสแอบ
เฮ้ย เฮ้ยพี่ผมปิดประตูไปแล้วยายเขาจะลงมาได้เปล่าเฮ้ย
อะไร เฮ้ย
อืม อีหนู
เฮ้ยบอสแอบก่อนบอส
แอบผมแอบในห้องนี้แล้ว
อยู่ในนี้หรือเปล่านะ
เฮ้ย
ได้กลิ่นขน ยายเริ่มโมโหแล้ว
เฮ้ยยายโอ้โฮ
โอ้ย
อืม
ยายทำลายของ
เฮ้ย
โอ้ย
หิว หิวถ้าเจอจะเชือด
โอ้โฮยายหิวไม่ไหวแล้ว
ทิ้งให้หมดเลย
อุ๊ย
ขึ้นไปแล้ว
อุ๊ย
โอ้บอสแอบในนั้นเลยเหรอ เฮ้ย
เออ
ทำไมดีอะ
เฮ้ยในนี้มีเหล็กอีก6ก้อน
ต้องคราฟต้องนี่เนี่ยมีที่ทำอาวุธอยู่อะ
วางไว้ ไหน
ทำเนี่ยช็อตจันใช่ใช่
shotgun อยู่ไหน เฮ้ยเนี่ยพอดีเลย
24ก้อนอะมีพอปะ
มีพอพี่
โอ้ยโอ้ยได้ช็อตกันแล้วแต่ไม่มีกระสุนนี่ใช่ไหม
นี่ไง ใช่เราไม่มีกระสุนอะเออกระสุน craft ไงนะ
เอะกระสุน
กระสุนอัดอากาศใช้ gunpowder ทองแล้วก็เหล็ก เหล็กอ๋อเหล็กมี
กระสุนไหนวะอ๋อนี่ไง
มันใช้เหล็กแบบนี้ไม่ได้สิ
เออว่ะ
เอ่อ
ต้องไปหาเหล็กกับ
เราขึ้นก่อนขึ้นไปข้างบนก่อนเร็วๆขึ้นมา
กันพาวเดอร์แล้วก็ทอง ไหน
ฮึบล็อกไว้ เฮ้ย
เฮ้ยยาย
อีหนูไปไหนกัน
ยาย
เออ
ลูกอีหนูมายายกินซะดีๆ
เออ เฮ้ยบอส เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยบอสไปไหนแล้ว
อยู่เลยพี่แม่
เฮ้ยเข้าห้องนี้เข้าห้องนี้ยายเข้าไม่ได้ยายเข้าไม่ได้
เร็วๆเข้าเร็วเข้าเร็วเร็ว
ยายตัวสูงไปเขาเข้าท่อนี่มันไม่ได้โอ้ยใช่ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ไปไหนแล้วนะ
โอ้ย
เฮ้ยยายหลงลืมแล้ว
เออเรารีบไปรีบไปหากระสุนดีกว่าใช่ใช่ใช่
โอ้โฮเมื่อกี้ตกใจเลย
เฮ้ย
เออกระสุนเหรอกระสุนถ้าเรามีกระสุนด้วยเหรอ
ไม่น่ามีนะบ้านเราอ่ะ
เออมาตามมาตามมา
เฮ้ยไปไหนแล้วเนี่ย
ในตู้เสื้อผ้าไม่มีในนี้ไม่มี เออ
โอเค
เฮ้ยนั่นน่ะข้างๆกระถางดอกไม้อะเห็นเปล่าน่ะ
อุ้ยใช่มันมีกล่องเหมือนกล่องที่เก็บอะไรอยู่ด้วยอะ
ไปเอา
เอายังไงอ่ะมันอยู่สูงอ่ะ
เออ แป๊บหนึ่งนะเราถึงไหม
โดดไปไหม อึด อึด อึดโอเค
เออเฮ้ยนี่ถึงร่วง
ลงมาแล้ว โอ้ยยายจะได้ยินไหมเนี่ยเมื่อกี้ตกดังอยู่นะโอเคเก็บได้แล้วไปต่อดี
เออ เราไปทางนั้นไม่น่าได้เราอ้อมไปทางนี้ดีกว่าไปเร็วๆ
ใช่ใช่ใช่เรากลับทางเดิมเนี่ย โอเคปิดประตู
ไปๆๆๆวิ่งมา
ปึ๊บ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 ไปลงไปข้างล่างเหมือนเดิมแล้วก็ไปคาบกระสุนใช่ไหม
ลงมาเร็วพี่ ใช่เราคราฟกระสุนเสร็จแล้วเราก็เอามายิงให้ยายสลบใช่ไหม
โอเค มียายว่ายายอยู่ไหม ไม่อยู่แล้ว
ยายไม่อยู่ยายไม่อยู่ยายไม่อยู่ไม่อยู่เลย มาๆๆ
ไปข้างล่างไปแล้ว
อือ
ครับเลย
ครับๆพี่วางกล่องนั้นหน่อย
เนี่ย ปึ๊บ
โอ๊ยโอ๊ยพอดีเลย
กระสุนเอาไปเร็วไปเร็วเร็วรีบรีบทำเร็วรีบทำเร็ว
ฮึบ ได้นี่ไงแป๊บหนึ่งนะ
ได้ปืนมายัง
ฮึบ
reload นะ
ฮึบ ฮึบฮึบนี่ไง
อุ้ยเสียงเท่จังเลยอ่ะได้ได้ได้เอามาเดี๋ยวฉันยิงให้
พี่จะยิงไหม ไปๆๆ
โอเค
เออเดี๋ยวผมไปทำเสียงรอให้พี่ไปเอาแก้ว
นี่แก้วนี่เอาไปทำเสียงล่อใช่ไหมพอยายมาปุ๊บฉันยิงเลยนะ
มา อาใช่ๆ ได้เลยๆอุ๊ย
อุ้ย
มา
อืม
ยิงเลยไหมอ่ะ
มาเร็ว
อย่าให้เจอ
นี่ๆเดี๋ยวผมทำเสียงรอตรงนี้ให้
ขึ้นมาแล้ว ตรงนี้เลยเหรองั้นเดี๋ยวฉันแอบซุ่มแอบซุ่มนะ
พี่ดัก เออดักไว้เดี๋ยวผม
โอเค
1 2เป่ง
โอ้ยอุ๊ย
ยายลงมาดิยายลงมาดิลงมาดิ
ได้ไอ้เด็กเวรฉันมาแล้ว
ลงมาดิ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 อา
นี่ นี่แน่
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยยายสลบไปแล้วเร็ว
เฮ้ยหลบไปแล้วเรารีบไปกันเถอะ
เร็วๆออกเร็วกุญแจอยู่นี่เร็วๆๆๆๆมาๆๆพี่มาๆๆเฮ้ยเฮ้ยออกโอ้ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยซ้ำด้วยนี่ ไปแล้ว